แล้วขอถามอีกนิดนึงนะคะว่า facial design นี่คืออะไรคะ
คือการปรับรูปหน้าการออกแบบรูปหน้า เวลาเราจะดูแลหน้าคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะฉีดยาเท่ากันทั้งสองด้าน สังเกตไหมคะหน้าของเราข้างขวาหรือซ้ายอาจจะไม่เท่ากัน
อ๋อ
มันจะมีความแตกต่าง
ทุกคนไม่มีความ balance นะคะ
จริงๆทุกคนมันไม่เท่ากันจริง
ระดับคิ้วก็ยังไม่เท่ากันทีนี้เราจะดูว่าเราจะปรับฝั่งไหน
อืม
ก่อนอื่นเราต้องดีไซน์ก่อน
อืม
หาสัดส่วนของหน้า เช่นถ้าในแนวนอนนะคะ เราจะดูหน้าผากจมูกและคางเนี่ย1 ใน 3ถูกไหมคะ
ค่ะ
จากหูทางนี้มาเราแบ่งเป็น1 ใน 5มันควรจะอยู่ในช่อง
อ๋อ มีมาตรฐานนะคะ
มาตรฐานค่ะแล้ว
อืม
โอเค
ก็ปรับรูปหน้าให้ได้เข้ารูป
ได
ทุกอ้ย่าง
คือจะจัดการ balance ให้อยู่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ใช่วันนี้เราเห็นคุณนกมาด้วยอ๋อ
ค่ะ เอาละค่ะมาถึงนี่แล้วสวยเลือก
ลืมไม่ได้ลืม
สวยเลือกได้จ้
ได้นะคะ
ไม่ได้
า
สวยเลือกได้คุณนกค่ะ
ค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ประสบการณ์ที่ผ่านมา
ค่ะที่ผ่านมา จากเดิมแหมอยาก
ก็ อย่า
เห็นรูปเดิมภาพเดิมจะมีไหมคะ
แต่เราจะบอกว่าคุณนกตัวจริงสวยมากอ่ะสวยมากอ่ะ
ไม่มี
สวยมากค่ะสวยจริงๆสวยมาก
สวยมากสวยมากสวยจริงสวยจริงคุณนกสวยมาก
นี่ไม่ใช่เฉพาะว่าใบหน้าหรืออะไรนะคะผิวพรรณสวยมากนะคะผิวพรรณสวย
สวยสวยค่ะ
โอ๊ย
มากอ๋อ
ใครอ่ะ
มีภาพจากอดีตนะคะ
นี่ อ๋อดูสิ
อย่าบอก
ทางด้าน
before after
อ๋อ before and after โอ้ย before and after นั่นคือรูปจากบัตรประชาชน
อ๋อ
ID card มาเลยนะคะ
วันนี้เราต้องกลับมาดูนะแบบสวยอ่ะคุณแม่
เจ็บแต่สวย
สวยอ่ะ
อ๋อภาพนั้นออกจากรายการตีสิบนะคะ
ตีสิบใช่อันนี้ตอนนั้นดูเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
กัน
คุณนกศัลยกรรม ผ่าตัดนะครับใช้วิธีผ่าตัดแต่มันก็ไม่ได้จบซะทีเดียวเนาะ
อืม
ไม่ได้จบแค่ผ่าตัดก็ต้องมาแบบ
อ๋อ
อ๋อ
ฟิลเลอร์โบท็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเก็บเรื่องของรายละเอียด
เก็บรายละเอียด
ใช
ใช่ไหมคะทุกอ่
ใช่
ค่ะ
ย่างอ๋อ
อือหือ
แล้วผิวพรรณกับโครงหน้ารูปหน้าล่ะคะ
ก็มาทำที่คลินิกอะค่ะ
อื
ก็ผ่าตัดมันก็ได้แค่50%อะเพราะว่าพอออกมามันก็ยังไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวเราก็ต้อง
ม อ่าฮะอ่าฮะ
มาดูแลเรื่องผิวพรรณเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้วิธีการเข้าคอร์สของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ อืม
นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆจะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆคุณนกจะแบบว่าลิซซี่มากอะค่ะผิวเธอละเอียด
ดีซี
ลิซซี่นี่คือลิษยานะคะลิษยามากค่ะ
มากอะ เอามากมากอะ ดิฉันเห็นแล้วสั่นมากเลยอะอยากตบอ่ะ
คุณปุ๋ย
ตบรางวัลให้เธอเธอทำได้
อ๋อ โอเค
คิดดูสิคะเธอทำได้จากรูปอดีตจนถึงปัจจุบันเธอทำได้สวยมากค่ะ
สวยจริงๆนะฮะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะอันนี้แบบว่าขอ confirm
ไม่ว่าจะเป็น ดูโครงหน้าจากตะกี้นี้นะคะ
นะฮะ
โครงหน้าจากตะกี้นี้ที่แบบว่ากระหังถือบินนะคะกลายมาเป็น
คืออะไรพี่สั่งคือ
โอ้
ตายแล้ว
กลายเป็นแบบว่ารูปหน้าแบบว่าสวยมากอะค่ะนี่คือขอประทานโทษนะคะ
คืออย่างนี้
โครงหน้านี่ขออนุญาตเปิดนิดหนึ่งได้ไหมคะโครงหน้าที่เป็น V shape อย่างนี้นี่
ผิวดี เอาวีเชฟใช่
คือไม่ใช่แค่โครงหน้านะครับพี่คือนกเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของเขาไปดูดไขมันมา
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วพอดูดไขมันออกไปอะพี่
อ๋อ
ไม่เรียบ
หนักมันไม่เรียบแล้วมันแบบว่าเป็นห้อยๆใช่แล้วมันก็ห้อยย้อย
เป็นผิวส้มเป็นผิวส้ม
อืม
นกเขาลอยทั้งตัว
อ๋อ ฮะ
วะ
คืออย่างนี้
ร้อยอะไรคะลูกประคำเหรอคะ
ร้อยไหม
ร้อยไหม
จริงเห
ร้อยไหมทั้ง
คืออย่างนี้นะคะ
รอ
ตัว
คือเวลาละผิวหนังเราเนี่ยมันจะมีชั้น
อ๋อ
แผ่นรองรับ
อือฮึ
มันเหมือนฟองน้ำเหมือนว่ากันกระแทกอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
เหมือนแอร์แบ็กเนี่ยแต่แอร์แบ็กนั้นมันต้องพองตลอดเวลาถูกไหม
อ่าฮะ เอาพูดง่ายๆเป็น
พอ
big bumper อะค่ะ
big
อืม
เออนะคะ
bumper แล้วก็มันจะมีชั้นกล้ามเนื้อชั้นอะไรรองไปทีนี้พออายุผ่านไปหรือเราไปดูดเราจะอ้วนมากแล้วลดผอมลงมากลดน้ำหนักอ้วนเร็วผอมเร็วนั้น
ค่ะ
elasticity หรือความยืดหยุ่นมันจะหาย แล้วนั่นคือชั้นคอลลาเจนที่มันหายไป
อืม
แล้วก็ผิวหนังก็จะห้อยๆหย่อนยาน
อืม
มันไม่มีตัวพยุงถูกไหมคะมันก็ไม่อุ้มน้ำตรงชั้นนั้นเป็นชั้นที่อุ้มน้ำจึงต้องเราถึงต้องมีการเติมเต็มคือฟิลเลอร์
อืม
ใช่
อ่าฮะ
ฟิลเลอร์คือจริงๆมันเป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตมันลักษณะมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่โปรตีน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตัวนั้นมันจะดูดซับน้ำเราก็จะต้องเข้าไปช่วยพยุงทีนี้การไปดูดไขมันเยอะๆดูดไปแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้มีการยกกระชับด้วยการนวดหรือการใช้เลเซอร์เข้ามาช่วยด้วยเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นเกิดการหย่อน
หย่อนคล้อย
หย่อนคอย
คล้อยไม่เข้าที่เข้าทาง
เหี่ยวมีผิวส้มมีอะไรไหมคะ
ก็มีด้วยค่ะเราก็ต้องปรับด้วยร้อยไหมแล้วก็นวดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วขอชมนิดนึงได้ไหมคะคุณนกขาตรงส่วนไหนที
ตอนนี้มัน่เรียบไปหมดแล้วมั้งคะ
ตอนนี้ก็เรียกมาหมดแล้วตอน
เรียบ
อัน
มัน
ไม่ตอน
นี้เก็บ
ห้อย
แรกคือ
ไหม
นะครับ
ว่ามันเละ
ไม่ห้อยนะ
มันจะ
มัน
ดู
ห้อยแบบห้อยแกว่งแกว่ง
ห้อย
โอ้โห
ได้นะครับ
อันนี้เก็บไปแล้ว
คุณผู้ชมขาดูสิคะขออนุญาตสั่น
เออ
จากที่ห้อย
กระดิ่งนิดนึงนะคะ
สั่นกระดิ่งไม่มีค่ะ
<laughs> หายไปแล้ว
โอ้โห ไม่มีเลยค่ะตายแล้วดิฉัน นี่ถ้าเปิดมาดิฉันพังผืดเลยนะฮะ เป็นข้างคาวบินนะคะ
พังผืด
แต่ของนกเขาไม่ได้เป็นเนื่องจากวัยปกติผู้หญิง
ปีก
อืม
อะวัย30 40เนี่ยจะมีแล้วแต่ของนกเขา
อืม
ค่ะ
เกิดจากการที่ดูดไขมัน
คือเขามีน้ำหนักตอนนั้นเขาอาจจะดูจากรูปเดิมก็อวบนิดนึง
อ๋อ
ก็อวบนิดนึงอวบนิดนึง
ตามอายุ แล้วก็พอลดไปเร็วก็เป็น
เพราะว่าเริ่มแรกจะ ไปที่ผิดช่องทางใช่ไหมคะ
ถูก
เดินทางผิด channel หรือเปล่า
มันเร่งเกินไป
คือมันเริ่มต้นที่อด
หรือเร่ง
มันเร่งเกินไปจริงๆอืม
อาหารนู่นนั่นนี่ด้วยไงมันก็จะมีผลนะคะ
แต่ตอนนี้คุณนกดูแบบว่าสลิมแล้วดูแบบผิวพรรณเปล่งปลั่งมาก
ดูเป๊ะ แล้วทุกวันนี้ถามจริงแบบภูมิใจไหมฮะแบบรู้สึกแบบว่าดีใจภูมิใจกับสิ่งที่เราได้รับไหมฮะแบบนึกว่ามันต้องดีใจแน่ๆเลยเนาะ
ก็ดีใจอะค่ะอืมก็หลังจากทำมามันก็ได้รับโอกาสอะไรหลายๆอย่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อือหือ อืมเป็นเราเราก็ดีใจนะคุณปุ๋ย
อืม
ใช
เนาะแบบว่า happy มากเลยเนาะ
่ แล้วสังคมปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างที่คุณหมอเรียนให้ทราบนะคะถ้าคุณผิวพรรณเปล่งปลั่งถือว่าคุณมีสุขภาพที่ดีการสมัครงานการเข้างานหรืออะไรเขาก็จะเลือกคุณก่อนเพราะว่าถ้าคุณไม่เป็นโรคคุณจะไม่หยุดงานคุณจะไม่ไปไหนแน่นอนคุณต้องทำงาน365วันทำให้ฉันตายไปเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณผิวพรรณหมองคล้ำดูหน้าดำอีนี่เป็นโรค
ใช่ อ่าอ่า
ไม่เอาตัดสิทธิ์หน้า
<laughs>
เป็นภาระหรือเปล่า
ไม่สวยรับแขกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเออ
เออ หน้าเสียหน้าเป็นรู
ไม่รับค่ะ
มาจากไหนคะ
ไม่
ชนบทไม่เอาไม่เอาหน้าขรุขระหน้าแบบว่ามาจากโลกพระจันทร์ไม่เอาสัตว์ประหลาดปัจจุบันนี้ต้องหน้าผิวพรรณผุดผ่องอย่างนี้นะคะมีน้ำมีนวลแล้วชื่อว่ายวนชวนฝันใครเห็นก็ลุ่มหลงออฟฟิศเราถ้าเกิดมีคนอย่างนี้เป็นไงคะ
ใช่ เขาเรียก ถูกต้อง อู้ happy
ทุกคนมี
อืม
นะ
สุขภาพจิตที่
สดชื่นเนาะ
สดชื่น
ดี
เปิดประตูเข้ามาก็
นะจริงๆนะ
happy ละ
เหมือนที่เดินเข้าไปในคลองจูใช้จิตวิทยามากเลยนะคะเลิศมากเลยคุณนกค่ะขออนุญาตคุณนก ลุกขึ้นยืนโช
เออหุ่นเออเนาะ
ว์รูป สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
มีแต่กระโปรงสั้น
โอ้
นะดูหุ่นนะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะไม่มีส่วนไหนนี่ขออนุญาตนะคะดิฉันไม่อยากจะพูด
ดู curve
ขอตรวจหน่อยใส่อะไรรัดมาหรือเปล่าสกอตเทป
ไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะเนื้อเพียวๆโอ้ย หมั่นไส้หนัง
curve นางเป๊ะมากอ่ะ
เออตายตาย
curve ลดมากอุ้ยมีสายจากทางบ้านคุณปุ๋ย
ค่ะฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะฉันจำเสียงได้น้องเก๋
ค่ะ
น้องเก๋มีอะไรจะถามคะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่น้องเก๋ค่ะน้องฟอร์ดค่ะ
น้องฟอร์ด
แค่นี้นะจำผิด โอเคค่ะ
ว่าไง ว่าไงน้องฟอร์ด
ค่ะอยากคุยกับพี่นกนะคะ
เห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
พี่นกสวัสดีค่ะ
คุยกันครับถามเลย
สวัสดีค่ะ
พี่นกหนูรู้สึก ปลื้มจังเลยหนูก็เป็นคนไม่สวยคนเดินเสร็จแต่หนูเป็นคนที่ ชอบศัลยกรรมเหมือนกันนะคะ
อืม
อืมค่ะ
แล้วหนูก็อยากจะถามพี่นกคำหนึ่งอะค่ะ พี่นกรู้สึกยังไงครับเวลาอย่างพี่นกออกสื่ออย่างเงี้ยว่าพี่นกทำศัลยกรรมอะ
อืม
แล้วคือใครๆเขาก็รู้ว่าแล้วว่าพี่นกสวยเพราะศัลยกรรมอะค่ะ
ค่ะ
พี่นกรู้สึกยังไง
ก็ไม่รู้สึกยังไงนะคะรู้สึกภูมิใจมากกว่าที่พอเราทำมาแล้วเนี่ยหลายๆอย่างประสบการณ์หรือไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานหรือว่าเป็นเพื่อนสังคมอะไรใหม่ๆมันเดินทางเข้ามาหาเรามากกว่าการที่เราจะไปแอนตี้เรื่องศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เดินไปไหนมาไหนก็ไม่มีใครที่ไม่ทำใช่ไหมคะพี่
อืม อืม
อืม
ปุ๋ย
ถูก
ค่ะ
ใช่ไหมอืม
เดี๋ยวนี้ถือเป็นเรื่องปกติแล้วนะ
น้องฟอร์ดคะ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก
ถูกใจจังเลย
น้องฟอร์ดขาพี่ขออนุญาตตอบแทนสักนิดหนึ่งนะคะปัจจุบันนะคะเขาสวยด้วยไม่พึ่งพันธุกรรมค่ะเขาพึ่งศัลยกรรมกัน
อืม
ค่ะ
แล้วค่ะ
อ๋อน้องฟอร์ดก็เป็นคนหนึ่งที่เสพติดศัลยกรรมเหมือนกันค่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าน้องฟอร์ดก็อย่าง คือมันมีไม่สักกี่คนหรอกค่ะที่จะมายอมรับออกสื่อถูกไหมคะ
อื
อืม
ม
ก็สวยทุกคนแต่ทุกคนก็สวยด้วยมีดทุกคนแต่มันมีไม่กี่คนที่มากล้ายอมรับอย่างพี่นกไงคะ
อืม
อ๋อ
อ่
อืม
ถูกไหมคะ
า
แล้วน้องฟอร์ดก็เลยมีความรู้สึกว่า
ถ้าคุณสวยจริงดิฉันขอดูหน้าพ่อแม่หน่อยนะคะ
น้องฟอร์ดคนหนึ่งที่สวยด้วยศัลยกรรมเหมือนกันค่ะเพราะเมื่อก่อนก็ไม่สวยแต่ปัจจุบันก็รู้สึกว่าฟอร์ดก็สวยเต็มที่เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะโอ้
อืม แล้วยังถามนิดนึงน้องฟอร์ดทำศัลยกรรมกับตัวเองบ้างไหมคะ
ทำค่ะก็ทำจมูกโบท็อกซ์ฟิลเลอร์
อ๋อ
ก็ทำเท่าที่ก็จะอะไรว่าสวยอะไรว่าดีเราก็ต้องเลือกสิ่งที่สวยที่ดีที่สุดให้เขาตัวเองอยู่แล้วค่ะ
ฉะนั้นวันนี้นะคะน้องฟอร์ดขาเป็นโอกาสที่ดีแล้วถ้าเกิดคุณคิดจะทำศัลยกรรมหรือว่าจะใช้บริการเกี่ยวกับทางด้านศัลยกรรมหรือว่าเทคนิคการแพทย์แล้วก็ดิฉันขอบอกเลยนะคะว่าต้องเดินทางที่ถูกอย่าไปพบกับสถาบันที่เป็นสถาบันที่ไม่มีการรับรอง
อืม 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 ใช่
ใช่ค่ะ
และอันตรายด้วยนะพวกเนี้ยอันตรายจะแก้ไขยากนะ
คุณอาจจะพลาดได้ ค่ะ
อุ้ยน้องฟอร์ดคือ
วันนี้มาพบกับคุณหมอที่คองจูเลยนะคะ
มีเพื่อนเขาเคยแล้วไงแล้วก็เราก็ค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
จริงๆน้องฟอร์ดอ่ะเป็นนางงามอะค่ะแล้ว
น้องฟอร์ด
เออ
ก็ได้แบบยินหลายกระแสว่าคนนั้นทำดีคนนี้ทำดีแต่ก็ไม่ค่อยจะเชื่อตัวเองอะคือถ้าแบบอยากทำอะไรก็พบหมออย่างเดียวเลยค่ะ
เออ
เป็นนางงามที่ไหนคะ73จังหวัด
ก็ทั่วทุกจังหวัดนะคะฟอร์ดก็ไป
13 จังหวัด
ทุกจัง
หมดค่ะ
ชายแดนภาคใต้ไหมคะ
อะไรนะคะ
อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไหมคะ
ก็ไปค่ะก็ได้
ก็ไปนางก็ไปนะ
โอ้เลิศเนาะ
ได้ตำแหน่งค่ะก็ไม่เคยพลาดเลยค่ะ
เออ อ่าฮะ
นางงาม ฝ่าดงปืนน่ะนะคะ
อุ้ยได้ทุกตำแหน่งค่ะ
โอ้เลิศ
ภาคอีสาน
อ่า
ค่ะ
ภาคใต้ภาคกลางค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากน้องฟอร์ดค่ะ
อ่า โอเคยังไงขอบคุณน้องฟอร์ดมากเลยนะคะ
น้องฟอร์ดถ้ายังไงแล้วเชิญนะคะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่นกหนูเอาใจช่วยนะคะหนูรู้สึกรักพี่นกจังเลยค่ะ
อ่า อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณน้องฟอร์ดด้วยนะคะน้องฟอร์ดค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ไปซะแล้ว
ค่ะและ
สำหรับวันนี้นะก็ได้ความรู้เยอะแยะมากเลยนะคุณปุ๋ย
สำหรับช่วงนี้ จริงๆแล้วมีเรื่องอยากจะคุยกับอาจารย์หมออีกเยอะมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่สงสัยแล้วก็นะคะ
เยอะเยอะใช่ช่วงเวลาของเรามัน แน่น
ปรึกษาได้ที่กองจูอยู่ที่ถนน
อยู่ถนนรัชดาภิเษกครับอยู่ตรงสี่แยกรัชดาสุทธิสารนะครับ
ค่ะ ซอยอะไรคะ
ไม่ซอยครับพี่ติดกับถนนใหญ่เลยอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าสุทธิสาร MRT นะครับประตู 4
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ 0800001802 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 02
6936198 ตามหน้าจอเลยนะคะ
026936198 ค่ะ นะคะโทรไปเลยเนี่ยโทรไปเลย
ใช่เลยโทรเลยนะคะ
มาไม่ถูกโทรมา
นะคะและสำหรับวันนี้นะคะตะกี้นี้น้องฟอร์ดโทรเข้ามาแล้วเราจะมอบของรางวัลจากคองจูเป็น
นะ
วิตามินซี powder ครับ
วิซีนะคะ
เป็น Skin Active
กี่ท่านคะกี่ท่าน
วัน
ทั้งหมด 5 ท่านครับ
5ท่านนะคะ
ห้าท่านนะคะ
กริ๊งกริ๊งเข้ามาเลยนะคะเราจะให้เฉพาะผู้ที่ phone in เข้ามานะคะ
ห้าท่านเลยนะคะ
โทรเข้ามาได้เลยนะคะหลังไมค์นะคะสำหรับช่วงนี้ขอขอบพระคุณนะคะทีมงานจากกองจูและอาจารย์หมอหทัยรัตน์น้องนกนะคะ
ได้เลย สวัสดีค่ะ
ครับ
40 แล้วก็คุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่
เต้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะในช่วงของ
ค่ะ
G Trick and Tip นะคะก็เป็น Genesis นะคะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราเจอกันช่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ คุณที่มีปัญหาพลาดไม่ได้นะคะรูบานก้านเล็กเป็นเคล็ดลับสำหรับคุณค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วเจอกันช่วงหน้า
ฮัสเซ่เฮ้ย